เออ
ทำงานอยู่ที่นี่ถึงจะบ้าแต่ก็อยากทำงานครับ
ค่ะ
อืม
เออ
เอ่อ
อยากทำงานครับ
เขาอาจจะอยากทำสมาธิหรือเปล่าเขาบอกล้างจานแล้วจะมีสมาธิ
เออก็อาจจะเป็นไปได้อาจจะเป็นวิธีการบำบัดอย่างหนึ่งด้วยเหมือนกันนะคะเจ้าของร้านบอกว่าแหมถึงอยากจะทำงานล้างจานเนี่ยนะแต่ก็ไม่กล้าจ้างเหมือนกัน
ค่ะ อืม
สุดท้ายให้ตำรวจคุมตัวไปโรงพักก่อนละกัน
ค่ะ
หายากเนาะ
และจาน จานที่เขาล้างไปแล้ว จ่ายค่าจ้างเขาไหมคะ
ได้ทันล้างหรือเปล่าก่อน
เออ
อ๋อ
เจ้าของร้านมาเห็นก็ไม่ไหวแล้วนะงง
ยังไม่ทันได้ล้างแหละ
อ้าวได้เวลาสะสมเรื่องของตัวเลขกันแล้วนะคะเหลือเวลาอีกไม่กี่วันเท่านั้นค่ะที่จะถึงวันที่จะต้องไปเสี่ยงโชค
ค่ะ อืม ค่ะ
วันนี้พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของเห็ดเห็ดปกติเท่านี้ก็เรียกว่าใหญ่แล้วนะ
อืม
แต่อันเนี้ยใหญ่มากใหญ่แค่ไหนไปดูในหัวเขียวข่าวเด็ดค่ะ
ค่ะ
หวัดดีสิริ ขอบคุณนะ ถ้าถูกหวย ฉันจะพาเธอไปเลี้ยงข้าว
แค่นี้เอง สบายมาก
ไปค่ะพวกเรา ลุย
โอ๊ยตายแล้วเออค่ะ
ซิริ ซิริบอกหกสองเหรอคะโอ้
อา
นะคะก็หลากหลายวิธีเนาะ
ค่ะ
ในการที่จะหาตัวเลขไปเสี่ยงโชคกันนะคะคุณผู้ชมคะพาไปงานแต่งงานกันบ้างดีกว่านะคะเป็นงานแต่งงานของเพื่อนรักแต่ทำยังไงล่ะมันชักหน้าไม่ถึงหลังอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> สิ้นเดือนแล้วอ่ะโอ้ยังยังไม่มีใส่ซองเลยอ่ะแต่
โอ้
ค่ะ
เพื่อนรักคนนี้เขามีวิธีนะคะน่ารักจริงๆคุณผู้ชมไปดูค่ะ
งานแต่ง
กันจริงๆ
ใช่ค่ะ
คุณจะกล้าทำแบบนี้เจ้าบ่าวน่าจะเป็นคนโพสต์บอกว่าแหมยังไงก็ก็ชัวร์อยู่แล้วนะคะช้า
อา
ค่ะ
แต่ชัวร์ครับแต่ว่าชาวเน็ตเขาบอกแม้จะจัดงานแต่งงานเนี่ยจะสิ้นเดือนไหมหรือว่าต้นเดือนไหม เออบางคนบอกว่าจัดสิ้นเดือนนะได้แต่ว่าต้นเดือนก็หมดเหมือนกัน
อ่า
ค่ะ
อืม
เอออ่ะเอามาฝากให้ดูกัน
อ้าวน่ารักดีมาให้กำลังใจก็พอแล้วถ้าเป็นเพื่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพ.ได้ประกาศปรับขึ้นค่า เอฟ ที ซึ่งการปรับขึ้นค่า เอฟ ที แบบนี้จะทำให้ค่าไฟฟ้าโดยรวมแพงขึ้น สี่ บาทต่อหน่วยทางสภาองค์กรของผู้บริโภคก็เลยเปิดเผยสาเหตุที่ทำให้ค่าไฟฟ้าแพงค่ะปัญหานี่มันเกิดจากนโยบายการวางแผนผลิตพลังงานไฟฟ้าของประเทศที่คำนึงถึงความมั่นคงทางพลังงานเกินความจำเป็นจนเกิดเป็นภาระต่อผู้บริโภคไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานแล้วกลับมาติดตามข่าวกันต่อค่ะ
สภาองค์กรของผู้บริโภคเปิดข้อมูลต้นเหตุค่าไฟฟ้าแพงว่าตอนนี้กำลังผลิตไฟฟ้าทั้งระบบอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นหกพัน เมกะวัตต์ แบ่งเป็นกฟผ.ร้อยละ สามสิบสามจุดหกสี่ ภาคเอกชนร้อยละ หกสิบห หกจุดสามหก ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมาความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดของไทยอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น เมกะวัตต์เท่านั้น แต่มีกำลังผลิตไฟฟ้าทั้งระบบมากถึง สี่หมื่นหกพัน เมกะวัตต์ เท่ากับมีกำลังผลิตไฟฟ้าเกินมากกว่า หนึ่งหมื่น เมกะวัตต์ เทียบเท่ากับว่ามีโรงไฟฟ้าถ่านหินขนาด แปดร้อย เมกะวัตต์ เกินถึง สิบสาม โรง ซึ่งหมายความว่าขณะนี้ประเทศไทยตกอยู่ในภาวะที่กำลังไฟฟ้าสำรองสูงเกินความจำเป็นอย่างมาก จนทำให้โรงไฟฟ้าเอกชนขนาดใหญ่ แปด แห่งจาก สิบสอง แห่งไม่มีการเดินเครื่อง แต่ประชาชนยังต้องจ่ายค่าความพร้อมจ่ายให้โรงไฟฟ้าเหล่านี้ ทำให้ประชาชนต้องสูญเงินเกือบ สี่หมื่นเก้าพัน ล้านบาทต่อปี คิดเป็นกว่า สองพัน บาทต่อปีต่อผู้ใช้ไฟ เมื่อเปรียบเทียบราคาขายไฟฟ้าของโรงไฟฟ้าประเภทต่างๆ จะพบว่าการที่โรงไฟฟ้าเอกชนขนาดใหญ่ หยุดการเดินเครื่องและถ่ายโอนการผลิตไปยังโรงไฟฟ้าขนาดเล็ก และมีปริมาณการผลิตไฟฟ้าที่มากกว่าผู้ผลิตไฟฟ้ากลุ่มอื่น เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ประชาชนต้องจ่ายค่าไฟฟ้าแพงขึ้น ปัจจุบันก๊าซธรรมชาติจากอ่าวไทยที่มีราคาต่ำกว่าราคาก๊าซนำเข้า จะถูกป้อนให้กับภาคอุตสาหกรรมปิโตรเคมีก่อน ส่วนที่เหลือจึงนำมาใช้ผลิตไฟฟ้า หมายความว่าเมื่อก๊าซขาดแคลนจนต้องนำเข้าก๊าซราคาแพงจากต่างประเทศ ประชาชนก็ต้องรับภาระค่าใช้จ่ายส่วนนี้ ขณะที่ค่าผ่านท่อก็ผกผันสูงขึ้นตามราคาก๊าซไปด้วยอย่างไม่เป็นธรรม สภาองค์กรของผู้บริโภคจึงขอเชิญชวนผู้บริโภคมาร่วมขับเคลื่อนผลักดัน เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงในเชิงนโยบายของภาครัฐ เพื่อให้ผู้บริโภคมีไฟฟ้าใช้ในราคาที่เป็นธรรมอย่างยั่งยืน
สภาองค์กรของผู้บริโภคคือตัวแทนของผู้บริโภคทุกคน
เทสโต้เวฟมันฝรั่งคลื่นลูกใหม่
หล่อนเวฟกว้างมันกรอบไม่เหมือนใคร
รส American honey mustard
และรสซอส spicy เกาหลี
ยิ่งกว้างยิ่งมันจัดชัดเจนใหม่เทสโต้เวฟ
สักเวฟไหม
ยาย่าชอบลองทรงใหม่ๆ แต่ผมพันกันจนขาดร่วง ต้องแพนทีนผสานสูตรโปรวิตามิน เพื่อผมดูแข็งแรง ช่วยลดผมขาดร่วงได้ถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์คราวนี้จะทำทรงไหนก็มั่นใจสุดๆ แพนทีน
ผมขอ แนะนำเซเว่นอัพไฟเบอร์ใหม่
มีใยอาหารเพิ่มกากในระบบทางเดินอาหาร ช่วยกระตุ้นการขับถ่าย อร่อยซ่าเซเว่นอัพไฟเบอร์
ให้ความหอมละมุนจากกลิ่นดอกลาเวนเดอร์ พาคุณล่องลอยสู่ท้องทุ่งอันงดงามของ ห้องนอน เติมบรรยากาศความหอมจาก Ambi Pur Mini Fresh สร้างความหอมได้ทุกที่
เติมเชล V-Power ดีกว่า เร่งแรงกว่า ปกป้องมากกว่า เต็มประสิทธิภาพยิ่งกว่า ด้วยพลังทำความสะอาดจากเทคโนโลยี Dynaflex พิเศษวันนี้เติมเชล V-Power รับฟรี V-On เครื่องดื่มวิตามิน V รวมถึง สามสิบ เมษายนนี้
ลองสัมผัสกับรสชาติอเมริกาโน่แท้ๆ
ที่หอมตั้งแต่ฉีกซอง ชงเย็นง่าย เข้มสดชื่น ลงตัว หอมเข้มจริง เนสกาแฟอเมริกาโน่
ออกไปสนุกแบบไม่สะดุดกับกลิ่นอับชื้นที่ผม ใหม่ Dove Micellar Fresh Nourishment ผสาน Aqua Peptide ล็อกกลิ่นหอม ช่วยลดกลิ่นอับชื้น Refresh หนังศีรษะสดชื่นถึงปลายผม ล็อกผมนุ่มหอมนานข้ามวัน ใหม่ Dove
มีอะไรใหม่ ๆ บ้างอะ
อร่อยใหม่เจ้าสัวข้าวตังมินิ เคลือบน้ำปรุงสูตรลับ โรยไก่หยองเน้นๆ หอมกลิ่นพริกปีศาจจัดให้ครบสามรสอร่อยข้าวตังมินิใหม่จากเจ้าสัว
พลังฐาน charcoal ใหม่ ล็อกกลิ่นวันนั้นมั่นใจ ใหม่โซฟี Charcoal Fresh ด้วยถ่าน Charcoal Fresh ซึมซับพร้อมล็อกกลิ่นมั่นใจ
สะอาดมั่นใจไม่มีกลิ่นโซฟี Charcoal Fresh เคล็ดลับจุดเก่งของอ้ำที่หอมยาวนานถึง สิบสี่ วัน คอมฟอร์ตด้วย Ultra Care เทคโนโลยี ปกป้องสีและใยผ้าจากการถูกทำลาย พร้อมมอบกลิ่นหอมยาวนาน สิบสี่ วัน ให้อ้ำมั่นใจในทุกวัน คอมฟอร์ต Ultra Care
คุณผู้ชมคะมีข่าวดีสำหรับประเทศไทยด้วยนะคะ เพราะว่าล่าสุดค่ะประเทศไทยจะได้เป็นเจ้าภาพในการจัดงานมหกรรมที่เรียกว่ายิ่งใหญ่ระดับโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะมีคนจากทั่วโลกเดินทางมาร่วมชมงานนี้นะคะ งานนี้จัดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ จะเป็นงานอะไรและมีความน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามพร้อมกันกับคุณทัศนัยโคตรทองค่ะ
ส่วนข่าวกันต่อและช่วงนี้ผมทัศนัยโค้ดทองลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
ถือว่าเป็นข่าวดีมากจริงๆนะคะ
ค่ะมันเป็นงานใหญ่ระดับโลกอ่ะ
ใช่แล้วงานนี้จะยังคงอยู่กับประเทศไทยกลายเป็นอุทยานที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างที่เชียงใหม่เนี่ยตอนนี้ยังคงไปเที่ยวได้อยู่เลยนะคะเกี่ยวกับการจัดพืชสวนโลกที่จัดไปตั้งแต่ปีสี่เก้า
ค่ะ
ยี่สิบปีผ่านมาแล้ว
ตอนนี้ก็ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอยู่เลยนะ
ใช่อ่ะคราวต่อไปเป็นคราวของเมืองอุดรปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะและนี่คือทั้งหมดของข่าวเช้าไทยรัฐเสาร์อาทิตย์วันนี้ค่ะคุณมนฤดีคุณจุฑารัตน์และดิฉันสุภัสราลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ